กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่ได้รับการบริจาควัคซีนตามโครงการความร่วมมือประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางที่มีทั้งผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวและหญิงตั้งครรภ์ 10,000 คนจำนวน 20,000 โดสเพื่อที่จะให้มีวัคซีน ป้องกันและลดโอกาสการติดเชื้อโควิด -19 ลองไปฟังเสียงและความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะที่ให้วัคซีนคนจังหวัดน่านที่ไม่ค่อยมีการเข้าถึงได้ขนาดนี้ค่ะ
ขอขอบคุณคปภ.ค่ะ ที่ให้โอกาสได้มาฉีดวัคซีนที่นี่นะคะ
เมื่อช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังสมาคมศิษย์เก่าสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงหรือสวปส.ภาคธุรกิจประกันภัยรวมทั้งพนักงานในองค์กรของสำนักงานคปภ.ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเร่งระดมเงินบริจาคจัดหาและกระจายวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน 10,000 รายหรือ 20,000 โดสเพื่อนำไปจัดสรรให้กับประชาชนกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ภายใต้โครงการความร่วมมือประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชน
ต้องบอกเลยว่าความต้องการวัคซีนในขณะนี้เองเนี่ยพี่น้องประชาชนมีความต้องการอย่างมากนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของชนิดของวัคซีนนะครับเนื่องจากความต้องการความรู้ความเข้าใจ ของพี่น้องประชาชนแต่ละคนก็มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นซิโนฟาร์มก็เป็นวัคซีนตัวเลือกทางหนึ่งนะครับที่ประชาชนจำนวนมากยังมีความต้องการตัวนี้นะครับอย่างรอบนี้ที่เราได้รับมา1,000 กว่าโดสนะครับ1,000 กว่าคนนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่า ยังมีคนเข้ามาติดต่อแล้วเขา จะติดต่อลงทะเบียนเพื่อฉีดซิโนฟาร์มได้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าวัคซีนซิโนฟาร์มก็เป็นวัคซีนที่ มีรายชื่อระบุ เจ้าของวัคซีนแล้วนะครับว่าใครจะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่ายังมีความต้องการนะครับแล้วก็การได้รับบริจาคแบบนี้เป็นการอุด ช่องว่างบางอย่างที่พี่น้องประชาชน อาจจะไม่ได้ต้องการวัคซีนชนิดอื่นแต่ต้องการวัคซีนชนิดนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับก็มาช่วยเติมเต็มทำให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอปัวมีความได้รับวัคซีนมีความครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกเลยว่าวัคซีนชนิดไหนก็ได้ นะครับ ที่ ขอให้ได้รับเร็วนะครับนี่คือเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนนะครับและซิโนฟาร์มก็เป็นตัวหนึ่งที่มาช่วยอุดช่องว่างตรงนี้โดยเฉพาะเป้าหมายชัดเจนคือกลุ่มเปราะบางนะครับ
ดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เปิดเผยว่าโครงการนี้สามารถระดมเงินบริจาคและวัคซีนรวมทั้งบริหารจัดการหากลุ่มเป้าหมายและจัดฉีดวัคซีนตามกลุ่มเป้าหมายโดยใช้เวลาดำเนินการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นเพราะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโครงการนี้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายนำไปสู่การแบ่งปันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้พิการ
ขณะนี้คือรอยต่อ ระหว่างที่วัคซีนจำนวนมากจะเข้ามา แต่ถามว่าโควิดมันรอเราไหมโควิดมันไม่รอเรามันก็แพร่ระบาด ถ้าเรายิ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดกำลังดีขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะคุมได้แล้วก็ช่วยทุกฝ่าย ช่วยกันเนี่ยผมว่าเราทำโครงการนี้ขึ้นมา ผมก็หวังว่า หน่วยงานอื่นที่เขามีศักยภาพเขาก็จะมอง คือไม่ได้หวังว่า 10,000 คนเนี่ยที่เราไปฉีดเนี่ย จะสามารถที่จะช่วย เยียวยาแก้ไขสถานการณ์โควิด แต่เท่าที่เราดูที่ปรึกษาหารือกันเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ซื้อวัคซีนทางเลือกมาแล้วฉีดให้กับพนักงานของตัวเอง ผมยังไม่เห็นว่านอกจากหน่วยงานองค์กรที่แบบ องค์กร อื่นๆแต่หน่วยธุรกิจเนี่ยผมยังไม่เห็นที่ซื้อวัคซีนมาแล้วไปฉีดให้กับประชาชน
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่รอวัคซีนที่ภาครัฐกำลังจัดหาทยอยเข้ามาแต่ยังมีประชาชนหลายกลุ่มยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้จึงหวังว่าโครงการนี้จะช่วยจุดประกายให้ภาคธุรกิจหรือหน่วยงานที่มีศักยภาพได้ร่วมกันช่วยจัดหาวัคซีนทางเลือกเพื่อมาฉีดให้กับประชาชนกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้และเมื่อประชาชนทั่วประเทศได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้วก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ให้กับประเทศไทยให้สามารถก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไปได้ สำหรับประชาชนที่ได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มภายใต้โครงการประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขอบคุณคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ที่ทำให้พวกเขาได้รับโอกาสดีๆที่ได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม สำหรับโครงการความร่วมมือประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนให้บริการฉีดวัคซีนกว่า 30 แห่งใน 18 จังหวัดซึ่งได้ดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายไปแล้วจำนวน 7,196 คนคิดเป็นร้อยละ 71.96 โดยได้เริ่มฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเปราะบางวันแรกเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 ที่ผ่านมาที่จังหวัดราชบุรีโดยมีแผนที่จะฉีดวัคซีนให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนตุลาคม 2564
และในเวลานี้นะคะทางสมัชชาสุขภาพแห่งชาติก็มีการเรียกร้องว่าอยากจะให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างความเป็นธรรมให้กับกลุ่มผู้ที่เปราะบางได้มีโอกาสเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้มากขึ้นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ